คำเตือนรายการนี้สร้างเพื่อความบันเทิงคลิปฮาคลิปตลกคลิปไร้สาระเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่าประมาณตนับชามควรได้รับคำแนะนำจากแมวบอปรนคุกตุกเนี่ยส่วนคนแก่ที่มีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปีควรนำจารบีมทางเงือกด้วยไป
เฮ้ยตรวจภายในก่อนเนี่ย
ว้าว วันนี้วันนี้มีปาร์ตี้ดีเจนะเป็นปาร์ตี้ดีเจนะครับของ Thunder Red
กระเทย
เฮ้ย จริงหรือเปล่าฮะ
ยังยังยังไม่ได้ผ่า
ยังไม่ผ่าห้องน้ำเลยครับ โอ้ยสวยได้ ไหน โอ้แม่สาวน้อย มีมีแฟนหรือยัง
โสด
ขอเป็นแฟนได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
เออ สวัสดีครับวันนี้สวัสดีแมวมองโปรรูปกุเรียวันนี้กับผมดอตุงปั๊กนะครับ อันเลยเฮ้เฮ้ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็จะมุดไปกับน้องเขานะครับ ไปไหน อ๋อเดินอาหารเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปทางด้านในเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกของคนที่มาเที่ยวนะครับร้าน Thunder Red ของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลยนะวันนี้มีคอนเสิร์ตปาร์ตี้ดีเจด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ ว้าว สวัสดีทีมงานสาวๆทุกคนด้วยนะครับ Thunder Red ขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าวไปไปไปดีกว่าไปดีกว่าครับ เฮ้เฮ้ไปไหนไปไหนครับพี่
ไปรับเพื่อนครับ
ไปรับเพื่อนเนาะมานานยัง
มานานแล้วครับครับ
วันนี้ที่มาเที่ยว Thunder Red มีความรู้สึกไง
มันครับมัน
มันเนาะ
ครับ
มัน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 อะไรมันมันเหรอ
มันสับปะหลังครับ
มันสับปะหลังอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอสัมภาษณ์อ้าวเฮียนี่ พี อาร์ นี่เหรอ ไอ้เหี้ยปวดคอว่ะ รู้สึกว่าสาวๆเขาเริ่มมองผมแปลกๆนะฮะ อย่ามาอย่าไปไม่รู้เลย เฮ้ย วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ในส่งเสียงนั่นหน่อยเฮ้ย เสียงดูว่านกหวีดวะเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย ลืมอะไรหรือเปล่าลูกพี่ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไป
หน้ามึงอะหันเข้ากล้อง เดี๋ยวตอนนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับวัยรุ่นนางรองนะที่มาเที่ยวทันเดอร์เลสนะครับเอาเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้หมวกขาวนี่ก่อน
ตะ ตะ
มีความรู้สึกยังไงครับที่ได้มาเที่ยวทันเดอร์เลสมาบ่อยไหมฮะ
ทุกวันไหมฮะ
แล้วได้สาวๆกลับบ้านทุกวันไหมครับ
ทำไมถึงถามอย่างนั้นล่ะฮะ
ผมไม่รู้ผมถามสุ่มดู
ก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะ
อะไรนะ
ก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะ
ก็เห็นเห็นกันอยู่ทำเหมือนกูรู้จักมึงเลยนะ
ไม่เอาไม่พูด
เอ้าอุ้ย ใช่ใช่นูหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยใช่นูที่ที่ที่ไปแข่งรายการอะไรนะ
ลูกทุ่งไอดอลฮะ
ลูกทุ่งไอดอลเป็นไงฮะตกรอบแรกตั้งแต่เขียนใบสมัครใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมแปดร้อยแปดสิบคนเลยครับ
อ๋อตอนนี้เข้าสู่รอบแปดสิบคน
ครับผม
พี่พี่พี่ก็พี่ติดตามนะฮะติดตามน้องนุฝากไว้ด้วยครับน้องนุครับอ่ะตอนตอนนี้เข้าสู่รอบแปดสิบคนแล้วใช่ไหมครับ
ลูกไอดอล ครับผมร้อยแปดสิบคน
แล้วล่าสุดนี่ก็คือเอ่อกรรมการบอกว่าเป็นไงผ่านหรือไม่ผ่านครับไล่ออก
ไม่ไม่ฮะไม่ฮะเดี๋ยวรอรายการวันที่สิบสองมีนาครับ
ฝากติดตามผลงานด้วยมีซิงเกิลไหม
เอ่อตอนนี้กำลังทำดนตรีครับ
ทำดนตรีเนาะก็คือมึงนึกเนื้อไม่มีอะไรเลยพูดง่าย
นะครับ ไม่ครับ
ไม่มีแม้กระทั่งอนาคตพูดง่าย นะฝากด้วยฮะน้องนุน้องรักน้องรักนะครับโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้วันนี้วันนี้มีปาร์ตี้ดีเจนะเป็นปาร์ตี้ดีเจนะครับของทันเดอร์เลสนะครับไอเย็นมึงหลบไปหน่อยเย็นเย็นเดี๋ยวก่อน
นะครับฝากไปด้วยนะครับ นะครับฝาก
กูสัมภาษณ์คนสวยคนหล่อเท่านั้นเออสวัสดีพี่ๆทั้งสองคนทั้งสองท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม <coughs>
อันนี้รายการอะไรเนี่ย
เอ่อรายการเอ่อคนอวดผี
อ่ะ <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ซอกาวอินดี้ครับซอกาวอินดี้นะของบอสนุขอขออนุญาต
อ๋อซอกาเวนดี้อ๋อ
สัมภาษณ์นิดนึงครับวันนี้เออเป็นปาร์ตี้ดีเจเนาะในค่ำคืนนี้เออคุณคุณพี่ชื่ออะไรทั้งสองท่านครับ
ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับพี่ อันนี้อ่าชื่อน้องดีเจสปอย
ดีเจสปอย
เอ็ม ซี ทอมมี่ครับ
อ๋อพี่พี่เป็น เอ็ม ซี วันนี้เป็นดีเจเนาะโอเคเป็นและเป็นสามสามีภรรยากันหรือเปล่าครับไม่ได้เป็นเนาะเราเราเราปิดข่าวนะเราปิดข่าว
ใช่ครับ โอ้ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมไม่ชอบนิยมกระเทย
อ๋อไม่ชอบนี่เยิมยม
เรา กระกระเทย
เฮ้ย จริงหรือเปล่าฮะ
ยังยังยังไม่ได้ผ่า
ยังไม่ผ่าห้องน้ำเลยครับเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ฝากผลงานฝากติดตามด้วยนะครับฝาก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 
ค่ะ เอ อฝากติดตาม ดี เจ Spoil ด้วยนะคะไอ
ครับผม
จี ก็พิมพ์ปกติเลยค่ะ ดี เจ Spoil นะคะ แล้วก็ Facebook ก็อัญชนาณลินนะคะ A N C H A N A ค่ะ
โอ้โหชื่อชื่ออยากจะบอกว่าชื่อนี่น่าเหละมากเลยครับผมน่ารักเด่นน่ารักเด่นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวฝากติดตามเอ่อพี่เอ็มซีชื่ออะไรนะครับ
ชื่อทอมมี่ครับ
ทอมมี่โอ้หน้าตาเข้มหล่อมากเลย
อ่ะครับผมก็ ก็ติดตามได้นะครับ ช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด ช่อง เก้า อันนี้ไม่มี ติดตามใน
โอ้
Facebook ได้ครับ กิติพงศ์มณีโชติ เอ็ม ซี ทอมมี่กิติพงศ์นะครับผมนะครับ
อ๋อเป็นเป็นทั้งที่ เอ็ม ซี แล้วเป็นเป็นนายแบบด้วยไหมฮะ
เป็นพิธีกรครับผม พิธีกรตามงานอีเวนต์ครับ
อ๋อนะครับฝากฝากติดตามด้วยทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นพี่
ใช่ครับไม่ถึงกับนายแบบครับ ทอมมี่ครับ
ทอมมี่แล้วก็
สปอยค่ะ
น้องสปอยนะฮะฝากติดตามผลงานด้วยนะครับวันนี้เป็นเกียรติมาเป็นปาร์ตี้ดีเจของทาง Thunder Red นะครับขอบคุณมากๆด้วยแล้วกันนะคร
ใช่ ครับผมครับพี่คัรับ
บครับ คนสวย
ค่ะ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย
ได้ค่ะ
มีความรู้สึกไงที่ได้มาเที่ยวร้าน Thunder Red ในครั้งนี้ครับ
คือที่สุดของนางรองแล้วค่ะ
โอ้ที่สุดของนางรองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้กะว่าจะเอาผู้ชายกลับบ้านไปไหมสักคน
ว้ายมีใครมีใครจะไปด้วยหรือเปล่าคะ
มีครับ
หนูยังซิงอยู่เลยอ่ะ
เหรอ
อ๋อ
ถึงกระเทยจะไม่มีหม้อแต่ก็ล่อผู้ชายได้เรื่อยๆนะฮะ วันนี้มาในงานอะไรฮะงานอะไรครับ
อ่ามามาวันเกิดค่ะวันเกิด
งานวันเกิดเนาะเห็นถ่ายรูปมาจากที่ไหนกันครับ
วันเกิดค่ะนี่ค่ะ มาจากทางอำเภอหนองกี่
อ๋อ
อ่าโคราชแล้วก็พัทยาค่ะ
พัทยาเนาะโอ้
แต่ว่ากักตัวหมดแล้วนะคะกักตัวหมดแล้ว
ขอบคุณครับขอให้เที่ยวมีความสุขนะครับครับ
ค่ะขอบคุณ
สลามอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
สลาม
ครับ
Where you from?
อ่าซีสเกต
อ๋อศรีสะเกษ
ซีสเกต
City
ซีสเกตซิตี้นี่ผัวมาเที่ยวหรือเปล่า แน่นอนเลยกูย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะเดี๋ยวเขาเห็น มามาเที่ยวบ่อยไหมครับ
ไม่เท่าไรค่ะ
ไม่เท่าไหร่เนาะแต่กูเห็นมาทุกวันเลย
มั่วหรือเปล่าพี่จำผิดคนแล้ว
วันวันนี้วันนี้มาคนเดียวหรือมากับแฟนนะครับ
มากับเพื่อนค่ะ ไม่มีแฟน
มาอ๋อไม่มีแฟนผมน้ำหน้าเกิดมาขี้เหร่เนาะ เฮ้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  คุณรู้จักเป้าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อย มาเที่ยวทะเลเลสมีความรู้สึกยังไง
แก๋วครับแก๋ว
แจ๋วแจ๋วเนาะ
ครับผม
คำเดียวเลยเหรอ
ครับผมแก๋ว
ไม่มีอย่างอื่น
ครับ
แจ๋วนี่หมายถึงว่าสนุก
ครับผม
อะไรนะ
ขาวใหญ่
ขาวใหญ่ด้วย ไหน โอ้แม่สาวน้อย วันนี้จะหาสาวๆกลับบ้านสักคนไหม
ถ้าได้ก็เอากลับ
โอ้ มีสักพันห้าไหมแล้ว อยากเต้นกับสาวๆจังเลยอ่ะ
เต้นเหรอ
อยากเต้นมากเลย
เพลงยังไม่สนุกเลย
อันนี้ไม่สนุกเหรอ ไปเต้นกับพี่สองคนไหมล่ะสนุกกว่านี้นะ
ต้องหันหน้าเต้นนะ
เออ มาเที่ยวบ่อยไหมจ๊ะ
นานๆทีที
นานๆทีๆมันแปลว่าอะไร ชื่ออะไรอ่ะเราชื่ออะไร
ชื่อจ๋าค่ะ
มีมีแฟนหรือยัง
โสด
ขอเป็นแฟนได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ขอเป็นแฟนได้ไหม
หมายถึงพัดลมเหรอ
อยากเป็นคนรู้ใจได้ป่ะ
คนรู้ใจต้องโอนเงินก่อนนะ
เออลืมไปว่าเขามีแล้วนี่เนาะ มามาเที่ยวบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยอยู่ค่ะ
มาเที่ยวบ่อยอยู่เนาะคนนางรองใช่ไหม
คนนางรอง
วันนี้วันนี้วันนี้รู้สึกยังไงที่ได้มาเที่ยวอ่ารู้สึกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตดีเจปาร์ตี้ดีเจด้วยเนาะ
ก็สนุกดีค่ะ
รู้สึกอยากมีผัวนะฮะน้องเขาอยากมีผัว เล็งเล็งตัวไหนไว้หรือยังครับ โสดเนาะ
มาเที่ยวไม่มีใครมีผัวค่ะ
ไม่มีผัวเนาะสาบานไฟไม่บ้าน คบแบบเด็กกินมาม่าคบกับป๋าเนี่ยกินแฮมเบอร์เกอร์นะจ๊ะ อะไรนะ แฮมเบอร์ไม่ลองไหมล่ะลองไหมล่ะแหมพูดแล้วพูดแล้วขึ้นพูดแล้วขึ้น เอาดาวเอาดาว เดี๋ยวไปแล้วเว้ย ไปไหน
อุ้ย ลืมอะไรหรือเปล่าลูกพี่อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจให้พวกเราด้วยนะครับไป
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับมาเที่ยวที่ธันเดอร์เรดบ่อยไหมจ๊ะ
ก็เป็นประจำค่ะแต่ว่าก็แบบบางครั้งบางคราวที่มีโอกาส
เออส่วนส่วนมากมากับสามีหรือว่ามากับเพื่อนนะ
มากับเพื่อนค่ะ
ไม่ไม่มีสามี ทำไมคิดนานนะฮะคิดนานทำไมครับ
มีค่ะมีแฟนแล้ว
อ๋อมีแฟนแล้วเนาะแต่วันนี้แฟนไม่มาเนาะ อ๋อ แสดงว่าวันนี้ว่างใช่ไหมครับ วันนี้เล็งตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อรักผัวคนเดียวเนาะโอ้โหนี่นี่ต้องคนแบบนี้นะรักสามีคนเดียวฮะ ขอบคุณมากๆด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ เออมีความรู้สึกไงที่ได้มาเที่ยวธันเดอร์เรดครับ
ความรู้สึก สนุกค่ะ
สนุกเนาะพูดเหมือนไม่ค่อยมีแรงเลยอ่ะ
เมาแล้ว
เมาแล้วเนาะมาเที่ยวบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
บ่อยเนาะมามาทุกน่ารักทุกคนเลยเนาะโดยเฉพาะคนนี้น่ารักมาก เด่นมาแต่ไกลเลยฮะ เด่น มามาเที่ยวบ่อยไหมครับมาเที่ยวบ่อยไหมฮะ
ไม่บ่อยไม่บ่อยไม่บ่อย
ไม่บ่อยเหรอฮะ สาบานว่าไม่บ่อย
ไม่บ่อยไม่บ่อย
ไม่บ่อยดูเห็นนั่งอยู่ตรงนู้นประจำเลย บอกแค่แวบแวบเดียวได้ไหม แสนกุญแจยืมแม่มอไซค์ ยืมกันไม่ได้แค่นี้ไม่ได้เลยบอกกี้ โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าจะสนุกสนานเป็นพิเศษอะไรนะจ๊ะเห็นแค่อิสลามมาลากูลแดกข้าวเหนียวไม่เป็นหรอก ดูแล้วศึกษาสำหรับสาวๆดูแล้วศึกษา โอเคขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะเดี๋ยวช่วงนี้ส่งต่อทางหน้าเวทีกับ พาพี่ลงเลยเด้อ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับกับพวกเราเซราะกราวอินดี้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกับผมพี่ดอตุงปั๊กและกันรักทุกคนนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมเยือนที่ทันเดอร์เรดบ้านเก่าของผมเองนะครับวันนี้เป็นปาร์ตี้ดีเจนะครับมีความสุขทุกท่านทุกคนด้วยยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านทันเดอร์เรดของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมดอตุงปั๊กกับเซราะกราวอินดี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย กุญแจอยู่ไหน
ในกระเป๋าค่ะไม่ได้พกมา
โอ้โห เรื่องอะไร